จิต เป็นธาตุต้นกำเนิดอยู่แกนกลางข้างในนี่สมมุตินะ ข้างนอกถูกห่อหุ้มด้วยจิตตะสังขารคืออาการคิดนึกอารมณ์ความจำอาการรู้ เป็นกระแสปรุงแต่งหมุนรอบจิตครอบจิตอยู่เหมือนกับเมฆหมอกที่ปกคลุมจิตใสบริสุทธิ์อยู่ เหมือนกับฟองสบู่ใสๆที่ห่อหุ้มจิต ซึ่งฟองสบู่นี้มีสีสันมีอาการกระเพื่อมปรุงแต่ง สีสันเป็นสีสันแห่งอารมณ์เป็นสีสันแห่งความมืดมัว ความขุ่นดำฟองสบู่นี้คืออาการจิตเป็นจิตตะสังขารที่มันปกคลุมห่อหุ้มจิตอยู่ พวกเราจะรู้เรื่องนี้ได้ไหมเนี่ย เยื่อใสๆปกคลุมตัวเองซึ่งเรียกว่า จิตตะสังขาร สร้างอาการปรุงแต่งเหล่านี้ทำหน้าที่ เปรียบประดุจว่าเป็นกายละเอียดของตัวเอง เข้าใจไหม จิตเมื่อไม่มีฟองใสๆตัวนี้ห่อหุ้มมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาลธาตุ ตรงนี้เข้าใจนะตัวจิตมันเป็นแบบนี้ เป็นธาตุที่ใสมากบริสุทธิ์มากไม่ได้มีรูปร่าง แต่เมื่อจิตได้สร้างอาการปรุงแต่งปกคลุมตัวเองมันจะกลายเป็นเหมือนฟองสบู่ห่อหุ้มตัวเองทันที ตรงนี้พวกเราเรียกว่าจิตวิญญาณรูปร่างแล้วนะ เป็นรูปร่างเหมือนฟองสบู่เลยแหละห่อหุ้มตัวมันเป็นเหมือนผนังอะไรบางๆห่อหุ้มอยู่ เมื่อมีอะไรมากระทบมันจะรับรู้ได้แล้วก็กระเพื่อมได้แล้วก็เกิดสีสันในเนื้อฟองสบู่อันนี้พระอาจารย์อุปมาแบบนี้จะได้เห็นภาพชัดๆนี่เรียกว่าจิตได้อาศัยนามธาตุ อาศัยจิตตะสังขารนั่นเอง